สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับสาวหวึ่งพารวย Channel นะคะ พี่น้องจ๋าสวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ สวัสดีทั้ง เอฟ ซี เก่าแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่นะคะอ่าวันนี้น้องหวึงก็มีแนวทางฮานอยสูตรวัดใจนะคะ งวดประจำวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มาแบ่งปันเช่นเคยนะคะ ก่อนไปรับชมเนาะเราก็จะมาดูผลสรุปของวันที่ อ่าสิบห้ากันก่อนนะคะ พี่น้องจ๋าวันที่ สิบห้า เนาะนอยเฉพาะกิจออก สามห้าหก นะคะ เด่นที่ห้ามานะคะ พี่น้องจ๋าสามห้าหก ห้าหก เข้าตรงๆนะคะ ตัวที่น้องหวึงชอบด้วยนะคะ อ่าส่วนล่างสองเจ็ดเนาะสองเจ็ดตารางกำลังวันก็มาแค่เจ็ดนะคะ พิเศษบนออกหกแปดสี่ ตารางกำลังวันมาสี่นะคะ พี่น้องจ๋าส่วนตัวเจาะหลุดเนาะอ่าล่างสามสามน้องหวึงก็มีแต่สี่สามนะคะ พี่น้องจ๋า อ่าปกติออกสองหนึ่งแปดนะคะ อันนี้ก็หลุดไปเช่นกันนะคะ ส่วนล่างออกห้าสี่เนาะเด่นที่ห้ามานะคะ แต่ว่าห้าสี่น้องหวึงไม่ได้เอานะคะ พี่น้องจ๋า อ่า วี ไอ พี ออกสองหนึ่งหนึ่งแล้วก็แปดสี่นะคะอ่าวันนี้ก็เข้าแค่คู่เดียวเนาะพี่น้องจ๋าเข้านอยเฉพาะกิจบนตรงๆนะคะ อ่ายังไงก็ฝากตามต่อด้วยนะคะ พี่น้องจ๋าฝากตามต่อกันของวันที่สิบหกนะคะ อ่าเป็นกำลังแรงใจให้ด้วยนะคะ พี่น้องจ๋า อ่าสำหรับการวางแนวทางเนาะ อ่าวันที่สิบหก วันที่สิบหก ตุลาคมนะคะสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะ พี่น้องจ๋า อ่าฮานอยเนาะฮานอยสูตรวัดใจนะคะ อ่าฮานอยสูตรวัดใจ อ่าก่อนไปรับชมนะคะ พี่น้องจ๋าเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะ พี่น้องจ๋าปะปนกันไปเนาะ เพราะว่าน้องหวึงเองก็ไม่รู้ว่าจะออกตัวไหนนะคะ คำนวณไปตามสูตรแล้วก็อยากนำมาแบ่งปันพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ อ่าสำหรับตารางกำลังวันนะคะ ตารางกำลังวันก็จะมีสามนะคะ สี่ แปด หก นะคะ ส่วนตัวเด่นนะคะ พี่น้องจ๋าตัวเด่นก็คือเจ็ดกับสี่นะคะเจ็ดกับสี่นี่ก็จับเป็นอีกคู่หนึ่งด้วยนะคะ อย่าลืมเด้อพี่น้องจ๋า อ่าสำหรับเจ็ดเนาะตัวเจาะก็จะมีเจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดหกนะคะ ส่วนสี่ก็จะมีสี่หนึ่ง สี่ห้า สี่หกนะคะ มาดูชุดกันนะคะพี่น้องจ๋า พี่ๆท่านไหนไม่ชอบตัวที่น้องหวึงจับคู่ให้นะคะอ่าเช่นเคยนะคะ ดูในตารางกำลังวันนะคะ พี่น้องจ๋าหรือจะว่าหรือจะนำเด่นวิ่งรูดไปจับด้วยก็ได้นะคะอ่าเดี๋ยวนะกล้องก็ไม่ค่อยชัดพี่น้องจ๋าน้องหวึงปรับก่อนอ่าชุดกันนะคะ พี่น้องจ๋าชุดกันก็จะมี สี่สาม ศูนย์ศูนย์ เจ็ดห้านะคะ แล้วก็เก้าหนึ่งนะคะ พี่น้องจ๋าอ่าถ้าชอบก็ค่อยตามนะคะ ย้ำนะคะว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะอ่าอันนี้คือชุดกันนะคะ เจ็ดสี่สี่เจ็ดนี้ก็เป็นอีกคู่หนึ่งนะคะ พี่น้องจ๋าอ่าสำหรับเจ็ดนะคะ พี่น้องจ๋าน้องหวึงชอบเจ็ดหกนะคะ ส่วนสี่นะคะชอบสี่หกนะคะ พี่น้องจ๋าอ่าชุดกันนะคะ ชอบเจ็ดห้าเด้อพี่น้องจ๋าเจ็ดเจ็ด เจ็ดสี่นี้ก็ชอบนะคะอ่าห้าคู่เนาะอ่าเดี๋ยวยกให้ดูนะคะ พี่น้องจ๋าเดี๋ยวนะกล้องข่าวไปเนาะพี่น้องจ๋าอ่าถ้าใครชื่นชอบก็จดได้แคปได้นะคะ พี่น้องจ๋าย้ำนะคะว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะ พี่น้องจ๋าปะปนกันไปเนาะอ่าถ้าชอบก็ค่อยตามนะคะ ถ้ามีตัวที่ชอบแล้วอย่าลืมไปกลับทุกครั้งนะคะ ก่อนออกไปน้องหวึงก็ขอกำลังใจเช่นเคยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะจ๊ะพี่น้องจ๋าอ่าสุดท้ายนี้น้องหวึงก็ขอให้พี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ มีโชคมีลาภกันทุกคนนะคะ เงินทองไหลมาเทมาเนาะ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกท่านนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ